ไม่เอา ไม่ด่าเลยตกลงเขา ใส่ตรงไหนใส่ตรงนั้นช่วงนี้ เดี๋ยวมาคุณโก้อาคมผมงามตกตาห่วงสาวบางโพไม่โกงสาวบางโพโกงยิ้มไม่เป็นอย่างเงี้ยเกินประมาณสามไปได้เที่ยวไปทุกสิ่งสวยไปทุกสิ่งสวยไปทุกสิ่งลูกโตสง่าหน้าตาเด็กยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางเทียบสาวบางโพและเทียบสาวบางโพวัดตะพงอกไม่เออ ไม่ด่าเลยตกลงมาเขาบอก เฮ้ยเฮ้ย เชิญครับผมในรอบบัตรธรรมดานะฮะ ทุกโกหนักอมผมงามตกตาหัวสาวบางโพตะโกสาวบางโพตะโกยิ้มมีแต่เด็กเงี้ยเกินประมาณสามไปได้สวยไปทุกสิ่งเจ็บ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 ไปทุกสิ่งลูกโตสง่าหน้าตาจริงยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพเทียบสาวบางโพและเทียบสาวบางโพวัดตะพงอกไม่เออ ไม่ด่าเลยตกลงแล้วเขาบอกโพสาวบางโพตะโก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 จริงใจ ช่วงนี้ยาวไป อย่าเริ่มมาอย่าเริ่มมาช่วงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Let's go!
ตอนเช้า หิวข้าวว่าตาคงสงสัย ฉันจะลองเอาตอนย้อนไป อายุแกได้ก็ไว้จำ เลือกได้ทำแล้วเรียงรายมาไปดูของดี ไปลงดาวพัดไปยังราตรีเยลมสองพี่ก็เอามาที่กันเรา ชีวิตยายลำนั้นนะ ต้องพึ่งพาเสียงเพลงย้อนนำฟังแต่เราความลังยังจำแค่ถูกทอดเท้าแก่ทำไป
เฮ้ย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 
ดีละตายที่ความดีละมือละมีละ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา วันนี้ยายลำยายเรา ผมยาวเอาสีขาวขาวจัง มาเรือแรงมารักมีลูกคอยนำขับพัดเวออกเจอมา ตอนฉันกาโชว์โอ้ยตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดับแต่กระเจ้าเพื่อสั่งใจถ้าจะดูกันไปที่พัทยาพันโพ ถ้ามาเฉยเลย สับไปจ้ะสับไป เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
อย่าไปช่วงนี้ก็คิดถึงบางโพกันบ้างช่วงนี้มา
ที่อยู่บางไหนก็ไม่เหมือนบางโพ
คิดถึงบางโพคิดถึงบางโพ
ไปอยู่บางโพคิดถึงบางโพไปอยู่บางโพคิดถึงบางโพ
เอวมาเอวมา
ไปอยู่บางโพฉันกับบางโพอยู่บางโพฉันกับบางโพ โอ้เอ๋ยโอ้เอ๋ยคิดถึงบางโพ
โอ้โห หมาป่าเอาแล้วตอนนี้หมาป่า
อายุบางบอนก็นอนไม่ได้อายุบางไทรก็ไม่มีสุขอายุบางพักพาสนุกมันยังไม่เหมือนบางโพ
เ
อยู่บางเสียก็ไม่อ่อนอยู่บางสักถ้าตอนไม่โกอยู่บางใหญ่ตั้งแต่บางโพไม่เป็นบางโพไม่รู้เป็นไงอะ
เอวมาเอวมา
อายุบางนาทะลากันหมดอายุบางคนยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักไม่มีรักอยู่บางไหนก็ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางพี่แล้วก็เลี้ยงกับแม่อยู่บางพวยก็เลี้ยงคนแก่ตาตอนนี้ต้องกลับบางโพ โอ้ โอ้ คิดถึงบางโพ ช่วยช่วยเอาช่วย โอ้โห คิดถึงพี่ต่อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่เนที่อยู่ข้างบ้านปวดพี่ชายได้กรุณาลองรับกับรักสีแยกปากโพ อาจจะมาพอเสียตั้งนานที่บ้านฉันเลยไม่โต มาเป็นสาวตา มันโหจริงๆอ่ะ โอ้เอ้ยโอ้เอ้ยคิดถึงปากโพ
สาวๆเตรียมตัวจ้า
คิดถึงพี่ต่อยพี่ซอย คิดถึงพี่ต่อยพี่ซอย โอ้โห คิดถึงพี่ต่อยพี่ซอย คิดถึงพี่ต่อยพี่ซอยสนิทคิดถึงพี่นี่เราไปอยู่ข้างบ้านบัวพี่ชายยังไปต้องกันเราต่างกันลันสี่แยกปากโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานที่บ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วกลับมาโอ้ มันโกจริงๆ โอ้เอ๋ยโอ้เอ๋ยคิดถึงปากโพอยู่บางบอนฉันกลับบางโพไปอยู่บางไทรฉันกลับบางโพ อยู่บางซื่อฉันกลับบางโพไปอยู่บางเตยฉันกลับบางโพ อยู่บางนาฉันกลับบางโพไปอยู่บางวัดฉันกลับบางโพ อยู่บางอ้อฉันกลับบางโพไปอยู่บางพลีฉันกลับบางโพ โอ้เอ๋ยโอ้เอ๋ยคิดถึงบางโพ
เอวมาเอวมา มาโยกกันหน่อยช่วงนี้ ที่โยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาที่โยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายที่อยากเป็นเซ็ตย่อหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวแล้วคงไม่เสียถ้าผมลองที่โยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาที่โยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายที่อยากเป็นเซ็ตย่อหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวแล้วคงไม่เสียถ้าผมลองถ้าคือยืนกลางถนนแล้วยืนบอกรถยนต์เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายหน้าที่ของจราจรทำงานพักผ่อนนอนหลับให้สบายรถแก๊สให้ไปจอดข้างขวาส่วนรถถัดมาให้ไปจอดข้างซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายเงินเดือนไม่พอตั้งด่านน้ำได้
มัมมี่มัมมี่มัมมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมัมมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากออกไปเอาไม้แย่รูถูถูไถไถจับเสบขัดขัดนะมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครออกได้ช่วยเอาออกเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย น้องฝั่งกันโน้นบ้านพี่ฝั่งกันนี้หัวเรามาตรงกันอาบน้ำกันเล่นกันทุกทีให้มามาตีทางออกรักกันรักกัน ฝั่งกันโน้นใจผมพี่ก็ไม่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปเราบอกหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันไม่จาง
ว่าไงอะโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ทนละพี่ทนละพี่ทนไม่น้ำคำคองคองข้ามคองข้ามคองด้วยความห่วงใยพี่ลำบากลาพี่ว่าน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ควักใจด้วยความหวังดีว่าน้องอยู่ฝั่งกันโอนบางทีฝั่งกันนี้แม้ว่าน้องไม่ตาละวายน้ำมาพี่สักทีให้มามาตีข้ามของรักกัน รักกัน เอวมาเอวมา
ฟันแล้วฟันแล้วปั๊บปั๊บปั๊บใส่หมวกแก๊ปแล้วมาเดินปุ๊บกับว่าทำบุญมาตั้งแต่ใดหนอถึงได้รวมหอก็แม่ก๋วยจับว่าฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องเป็นบัวพี่จ่าไปรับว่างานแล้วฟ้าแล้วปั๊บฟ้าพี่จ่าไปลาพี่น้องเรา
คันหนูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูทีไรละคนลุกทุกที
คันตรงไหนคันตรงไหน
อาบน้ำสระผมมันคงเอาหนูก็เอาสำลีปั่นอย่างนี้ปั่นจนแห้งมันยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมันจิตจะเลือกที่ละคันหูทุกทีคนลุกคนชาย
เอาโคเอาแค่หลอกมาฝาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้อยากให้คุณได้อีก เอาผ่ามีวิตต้องมี เอาไม่ต้องมีของแพ้ เอาโคเอาแค่หลอกมาฝาก ให้อยากให้คุณแค่หลอก แก้มของเธอก็แดง แดงเหมือนสีแค่หลอกเฮ้ย Let's go มาที่อยู่ฝั่งนี้
หัวเรามาตรงกันอาบน้ำกันให้กันทุกทีให้มามาตีข้างโอกรักกันรักกัน โอ้รักไก่โอ้พี่ก็ได้ฝันพี่จะไว้น้ำไปเรามองหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ
ว่าไงอ่ะโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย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  ยาวไปยาวไปยาวไป อ่ะ slow slow มาช่วงนี้อ่ะเฮ้ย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 
ทนละพี่ทนนะเอาพี่ทนเอาไว้น้ำข้ามคอ คอข้ามคอข้ามคอด้วยความหวังใจ พี่รักมันปักลาแต่พี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจในความรักนี้ อยู่ฝั่งกันโน้นละบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้แม้ว่าน้องไม่ตาละไว้น้ำมาพี่สักทีให้มามาที่ห้ามออกรักกัน รักกัน
โอ้โห รักข้ามคลอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณทีมงานเจ๊น้อยร้อยล้านด้วยนะจ๊ะ ทรงผมยังดีอยู่จ้ะแม่ <laughs>
ช่วงนี้ครับผมขอขอบพระคุณนะฮะ พี่สุชาติสิงห์กลัดนะฮะหรือว่าที่พวกเรารู้จักกันสุชาติกรุ๊ปนะฮะสมาชิกเทศบาลเมืองชะอำนะฮะ
ค่ะ
ได้ ให้เครื่องดื่มเรามา1 tower
หนึ่ง tower ตอนนี้ทั่วถึงหมดแล้วนะคะ
ตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่ง tower แล้วนะฮะ
บอสเราล่อไป3กระดกแล้วเมื่อกี้นี่ทีเดียวเลยหิวน้ำ
พี่ๆสั่งได้เลยนะฮะสั่งที่น้องแป้งนะฮะน้องแป้งที่ตัวขาวๆนี่
ค่ะโอ้ย
ทุกคนยังไม่เห็นมาตรงว่างๆหน่อย
น้องแป้งโชว์ตัวโชว์ตัวหน่อยน้องแป้งโอ้โห่
นี สั่งได้ที่น้องแป้งเลยนะฮะกระโปรงสีขาวเสื้อสีขาว
โอ้โห
โอ้โหโบก็ขาว
แป้งจริงๆของเราก็แป้งเหมือนกันนะ
ขาวจริงๆอัน
โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยน้องแป้งน้องแป้ง
นี้แป้งอะไร
แป้งหมด
โอ้โห
อันนู้นน้องแป้งค่ะเพราะอันนี้ก็น้องแป้งเหมือนกันนะคะแป้งหมดค่ะช่วงนี้ หยอกกันนะคะหยอกนะ
ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะฮะที่สนับสนุนพวกเรามา1 tower นะฮะ tower แรกนี่เราก็จะแบบ
ค่ะ
ส้มชื่นคอส้มชื่นคอ tower ต่อไปเราจะเริ่มลวนแล้วตอนนี้
เริ่มเอียงแล้วนะคะ
ก็ไปสั่งกันได้เลยนะที่น้องสาวคนสวยนะฮะโอ้โห โบกมือเป็นนางสาวไทยเลย หรือว่าพี่ๆอยากซื้อบัตรเหมากันนะฮะก็เรียนเชิญทางด้านขวามือเลยนะมีทั้งบัตรเหมามีทั้งเก้าอี้นะฮะมาบริการทุกๆท่านนะฮะ เดี๋ยวช่วงต่อไปเป็นรอบบัตรธรรมดากันครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวจัดให้ แม่ๆพ่อๆทุกท่านนะฮะ
โอ้ พอเตรียมลุกแล้วเพราะว่าบัตรธรรมดา
เดี๋ยวช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านแล้วกันครับผมมา ฟ้อนมาลำกันในผลงานเพลงที่มีชื่อว่ากลิ่นฟางนางลืมครับผม เรียนเชิญทุกท่านนะฮะ น้องแป้งรำให้ดูหน่อยแล้ว โอ้โห กลิ่นฟางน้องนางที่มันเกินไป สาบควายแสงได้ลืมได้ลงคอ แบบบัวริมบึงเขาดึงให้เจ้าแต่ก็เสียบจากกันหนึ่งวันก็พอเพราะน้องไม่ทางข้ามคืนกลิ่นโคลนน้องโดนมาตั้งแต่น้อยกุ้งหอยเคยพาเอามากำเกินเจ้าทิ้งขันท้ายที่บัวทิ้งไรไม่คืนแต่เดี๋ยวนี้ควัน ยืนตามชื่อจะลืมน้องตา เอ้ยนั่งอยู่ริมคันนา ควายยังยามาคุย กัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาละมาแบ่งปัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจของเราสุดสันพี่และหาจักจันจอมขวัญจะอยู่ที่ไหน หน้าน้องมาอีกแล้วแก้วเอ้ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาน้องไทย เป็นกสิกรน้องอย่าเปลี่ยนใจพี่มีรักพักดีไว้ให้จะตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง พิเศษให้สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านครับผม เคยนั่งอยู่ริมคันนา ควายกินยาเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจพวกเราสุดสันพี่และหาจักจันจอมขวัญจะอยู่ที่ไหน หน้า ฝนมาอีกแล้วแก้วเอ้ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไทย เป็นกสิกรน้องอย่าเปลี่ยนใจพี่มีรักพักดีไว้ให้ที่ตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง เฮ้ย เฮ้ย ช่วงนี้ของปลอมของปลอมมานะจ๊ะ โลกนี้มีอะไรน่าแปลกยิ่งเรื่องผู้หญิงพูดไปก็เบื่อจังอย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง
ไอ้อย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง
ขอพูดอีกครั้งเถอะนะน้องน้ำเดี๋ยวอย่าเพิ่งทิ้ง เฮ้ยแดงและตาผมก็ปล่อยผมโชว์อกโตโตเมื่อแตงโมที่หิวแต่ทำไมน้องสาวถึงเดินเร็ว
ไม่น้องสาวฉันเดินเร็ว
อนาคตคงหิวเอามาแต่ของปลอม เอวมาเอวมา ไม่จริงมันคงไม่สั่นไม่ไหว พยายามเท่าไรจะให้มันไหวมันคงไม่ยอมสงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
เอาสงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
ติดแม่แน่ห้องปลอมไม่ดอกคุณลุง ไทยสมัยนี้พี่จากเดิมหน้าอกเติมใส่ฟองน้ำกันอยู่พี่กับยายของฉันและที่บ้านผม
เอายายของฉันละที่บ้านผม
อาศัยเสื้อเลยคงอยากเป็นผู้กาแฟ เฮ้ย โอ้โห เอวมาเอวมา ของไม่จริงคงไม่ตัดไม่ไหว
โอ้โห
ขยับเท่าไร
โอ้โห
ขยับเท่าไร
ไล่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 โอ้
อะไรจะให้มันไหวมันคงไม่ยอม ใส่ข้างในคงเป็นของปลอม
เอาสงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
แต่เนื้อหอมก็ไม่ยอมคนโลก ทำไมนี่พิษจากเดิมหน้าอกของใจของน้ำกันอยู่ผิดกับยายของฉันและที่บ้านคง
เอายายของฉันละที่บ้านลุง
เอาใจเสื้อเลิกพุกยาติดทุกกาแฟ เดี๋ยวไปเอาอะไรครับผม มีของปลอมก็ต้องมีของแท้
เบื่อจริงๆเบื่อเสียจังกับพวกผู้ชายปากตั้งใจแม้รายเสียจัง เราจะไม่โกรธฉันยังจะอดใจฟ้า
ว่าจะไม่โกรธฉันเองก็อดใจฟ้า
แกอีกครั้งครั้งอีกครั้งอีกครั้ง อะไรก็ว่าจะใช้ของปลอมจะยอมใช้ของปลอมไม่โง่ถ้าคุณเข้าจริงๆแล้วคุณจะรอ
ถ้าคุณเข้าจริงๆแล้วคุณจะรอ
หลุดปากโอ้โหนี่มันใช่ของปลอม แม่ให้มานะจ๊ะ แม่ให้มาล้วนๆเลย ไม่จริงมันจึงสั่งไม่ไหว ไม่อยากรักใจมันไหวมันคงไม่ยอม ตาต่ำจะจริงพอเราไม่ยอม
ตาต่ำเสียจริงรอยอ
บอกคุณแม่แม่คุณดูไม่เอาเรื่อง บอกว่าเป็นว่าคุณชอบไหม หากคุณสนใจเธอที่สุดฉันไม่ถูกแต่ต้องว่าแม่แม่คุณยาวซื้อ
ถ้าคุณว่ารักแสนแล้วจะลอง
นิ่มมือจริงๆยิ่งกว่าถูกกาแฟ ไม่จริงมันยังไม่สั่งไม่ไหว ขยับเท่าไร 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 เท่าไรใจมันไหวมันคงไม่ยอมตาต่ำเสียจริงพอดอกพยอม
ตาต่ำเสียจริงรอยอ
บอกแม่แม่คุณดูไม่ออก บอกว่าเป็นคนที่ชอบไหม หากคุณสนใจเธอที่สุดฉันไม่ถูกแต่ต้องว่าแม่แม่คุณยาวซื้อ
คุณว่ารักแสนแล้วจะลอง
นิ่มมือจริงๆยิ่งกว่าถูกกาแฟ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่กันด้วยนะคะ ของแท้แน่นอนช่วงนี้ พี่นนท์สำลักเบียร์แล้วตอนนี้
จบกันไปแล้วกันครับผม
ค่ะ
เมื่อกี้ คุณพี่ สุชาตินะฮะ
ค่ะ
ขอเพลงขึ้นมาด้วยเมื่อกี้
เพลงอะไรเพลงอะไร
ของแท้
โอ้ยของแท้ของแท้
ค่ำคืนนี้ครับผมก็อยู่พวกเรานะฮะในค่ำคืนที่2กันนะฮะ ส่วนพรุ่งนี้ก็มีรำวงเช่นเคยนะฮะเราก็จะสลับสับเปลี่ยนน้องๆนางรำกันไปนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงต่อไปก็พวกเราก็จะจัดเอาใจวัยรุ่นกันครับผมเอาใจวัยรุ่นชาวตันกง
เป็นแบบ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่มาเที่ยวกันนะฮะในค่ำคืนนี้
ค่ะ สลับสับเปลี่ยนกันนะคะเป็นร่วมสมั่ยบ้างนะคะ
ใช
บัตรเหมามีไหมพี่นนท์บัตรเหมา
มีครับผมมีบัตรเหมากันด้วยนะฮะ
ช่วงนี้นะคะขออนุญาตประกาศบัตรเหมานะคะ จาก FC ราชบุรี FC รุ่งนภานะคะ FC น้องไอซ์ รุ่งนภาเหมามา1ใบนะคะ FC น้องๆเพลินพิษเหมามา3ใบด้วยกันค่ะ พี่สาโรจน์นะคะ FC น้องใบบัว จากน้องๆจันแก้วนะคะเหมามา2ใบ พี่สุรัตน์นะคะ FC น้องไอไอจันแก้วเช่นเคยนะคะ3ใบเลยค่ะแล้วก็ FC น้องจิ๊บรุ่งนภาค่ะ โอ้ พี่สาโรจน์ อีก1ใบนะคะ FC น้องใบบัว เหมามาอีก2ใบ
โอ้โห
ทั้งหมดเป็น5ใบสุดยอดเลยค่ะ
เดี๋ยวช่วงต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราก็จัดบัตรเหมาให้สำหรับวัยรุ่นแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะฮะ
ขอบพระคุณนะคะ ค่ะ
ด้านล่างพร้อมกันยังครับผม โอ้โหพร้อมกันเต็มเลยส่งเสียงกันมาเต็มเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวช่วงนี้ถ้าพร้อมกันแล้วเรียนเชิญด้านบนเวทีครับผม ช่วงนี้กับผลงานเพลงใต้ๆกันช่วงนี้ หักคอไอ้เทงกันช่วงนี้ครับผม
เธอจะไปอยู่กรุงไรหนุ่มบรรทุกหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวและไม่เคยคืนเกรงก็เธอเรื่องคนการแน่ก็เธอแล้วก็เรื่องไม่เทงมงเทงไรเทงหักคอไปอยู่สุขสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่สุขได้ดีนมเศรษฐีเข้ามาพนอถูกลองแล้วมาดังนางเนาะหลังว่าที่มันจริงก็คำเดียวพอหักคอไอ้ติ๊กนักนักคอหักคอไอ้ติ๊กนักนักคอหักคอไอ้ติ๊กนักนักคอหักคอไอ้ติ๊ก เฮ้ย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  คนกรุงเทพสองสังนาบ้านฉันนักเรียนทีคนตายถูกตายมองเทงขอบคนถูกมึงมองเทงแป้งแป้งไหลเทงอักของอักโคอักของไอ้จริงอักโคอักของไอ้จริงเอาวอในเธอกลับมาโนมานาจะได้ฟังเพลงเมื่อปักใต้วันนี้มีดนตรีแล้วก็มีเสียงเพลงคนตายจะไม่ว่างเว้นคนตายต้องช่วยตัวเองต้องเป้งไหลเทงอักของอักโคอักของไอ้จริงอักโคอักของไอ้จริงอักโคอักของไอ้จริง คนกรุงเทพตอบตักนาบ้านฉันนักเรียนทีคนตายถูกตายมองเทงขอบคนถูกมึงมองเทงแป้งแป้งไหลเทงอักของอักโคอักของไอ้จริงอักโคอักของไอ้จริงเอาวอในเธอกลับมาโนมานาจะได้ฟังเพลงเมื่อปักใต้วันนี้มีดนตรีแล้วก็มีเสียงเพลงคนตายจะไม่ว่างเว้นคนตายต้องช่วยตัวเองต้องแป้งไหลเทงอักของอักโคอักของไอ้จริงอักโคอักของไอ้จริงอักโคอักของไอ้จริงอัก ขอไอ้จริง
ขอมาจัดให้ช่วงนี้ครับผม
ของแท้ของแท้นะ
เอวมาเอวมา
ของแท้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 แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้เว้ย
แค่ที่สู้แต่ว่าจะมองที่โน้นแค่คนที่ดังแค่ที่สู้แต่ว่าจะมองไม่อยู่แค่ที่จริงอะบอกเลยกระดังตังติงอะบอกเลยกระโปงอีกของแท้บอกเลยนะของแท้
ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้ว่า
ของจริงกูของแท้มึงต้องโดนสติด้วยแน่กูจะผิดแท้กูจะผิดแน่กูจะโดนผีที่ดอกกูจะแพ้ของแท้มึงก็ดูไว้กูจะของแท้ของจริงมึงดูไว้ของจริงไม่หลอกกูดูทั่วกูจะผิดแต่มึงจะมาลวกเอาของกระโถกโดนกระแทกกูทีตามมึงแล้วกระดึงมันกระแทกแทงหน้าแล้วกระทิ้งมันกระแทกแทงหน้ามึงก็ยอมมันกระแทกแทงหน้ามึงลุกมันกระแทกกระชกกระชกกระแทกกระโชกกระชากกระโชกกระแทก
ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าแค่นี้นะของแท้แท้เว้ย
เอวเอว
ไม่รู้ ฉันได้ดูอยากเป็นตัวสันว่าฉันต้องเป็นตัวผมของแท้เรื่องของเรื่องเมียผมคนแน่สามาเป็นสิ่งผมไม่ได้บอกแน่ถ้าผมไม่ลองผมสลายแย่ของแท้ของแท้บุรีของแท้บุรีของแท้ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ พิเศษให้สำหรับพี่สุชาติครับผม
หนุ่มคอหล่อเพียวมีผู้คนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
ยังไง
เมื่อวานผมไปเมืองชน เมื่อวานผมไปเมืองชนสาวๆของผมบอกว่าน้องชายไม่น่าพี่จะพาน้องสาวพี่เว้นวันวันละวิละไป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 กับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาละน้องสาวละพี่สัก120ละพี่สัก130ละเอาให้น้องพอใจเป็นรถพี่ไม่แรงแต่ไม่ยอมให้ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกงละพอให้น้องเข้าใจพี่จะพาละน้องสาวละพี่ละเว้นวันวันบินเป็น แล้วเรามาลับด้วยกันสองคน ชวนแม่น้องต้องมาใส่ชวนแม่น้องต้องมาใส่จะไปที่ได้มาไปกันจะไปที่ได้มาไปกันฉันอยากพี่จะไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนสอนแต่แค่น้องมาสอนสอน
น้องสอนที่ปิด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  น้องสอนที่ปิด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 
เอวมาเอวมา ช่วยช่วย